อันนี้ก็จะรีวิวนะครับนี่ เป็นนะครับโมเดลนะครับ Alibaba Zoo นะครับ Alibaba Zoo Sport นะครับซึ่งจริงๆแล้วอันนี้เนี่ยมีที่ผมไปเจอมาที่เอ่ออาลีบาบานะครับร้าน gift shop เนี่ยเขาจะมีอยู่สองรุ่นนะครับเป็นรุ่นปกติแล้วก็อันนี้เป็นรุ่น Alibaba Zoo นะครับซึ่งในตัว Alibaba Zoo เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นมัสคอตนะครับที่เห็นเนี่ยที่เห็นต่างๆนี่ก็จะเป็นมัสคอตของ นะครับตัวการ์ตูนนะครับหรือว่าตัว เอ่อเรียกว่าอะไรอะตัวสัญลักษณ์นะครับของแพลตฟอร์มต่างๆของ Alibaba นะซึ่งก็จะมี Lazada ด้วยเห็นไหมอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้จะเป็นรุ่นสปอร์ตก็คือมันจะเป็นการต้อนรับในส่วนของเอเชียนเกมด้วยนะครับแล้วก็จะมีโอลิมปิกก่อนหน้านี้เนี่ยเขาทำเป็นสปอร์ตออกมานะครับ อันนี้มาแกะกันดูนิดนึงนะครับ ตัวสปอร์ตนะครับ นี่นะครับกล่องเป็นแบบนี้นะครับ Alibaba Zoo เห็นไหมก็จะมีตัวซึ่งจะมีแปดตัวนะครับให้ดูตามนี้เนาะนี่นะครับมีแปดตัว Alibaba Zoo นะครับอันนี้ผมก็จะแกะกล่องแล้วกันนะครับซึ่งด้านล่างข้างๆเนี่ยเขาจะมีเรียกว่าเป็นโค้ดด้วยเรียกว่าเป็นของแท้นะคือมันไม่ใช่แบบทำออกมาเล่นๆนะครับทำเป็นเป็น Toy City คือสะสมด้วยนะครับก็จะมีคนที่เขาสะสมพวกนี้อยู่เนาะนะครับผมก็แกะเลยแล้วกันนะ นะครับซึ่งพอแกะออกมาโอ้โหทำสวยมากๆนะครับนี่ก็จะเป็นซอง นะครับซองมี กันชื้นด้วยนะครับแล้วก็จะมีการ์ดนะครับเรียกได้ว่านี่นะครับเป็นการ์ดที่รับรองนะครับว่าเป็นของแท้นะครับฉีกซองกันนะครับอันนี้จะเป็นตัวอะไรเอ่ยปึ๊บนี่เลย นี่นะครับก็จะมีฐานตั้งนะครับ Alibaba Zoo นะครับ นี่อันนี้จะเป็นตัวนี้เป็นเอ่อปลาหมึกนะครับผมจำไม่ได้ว่าเป็นแพลตฟอร์มอะไรของ Lazada นะอันนี้เล่นปิงปองปลาหมึกเล่นปิงปองนะครับเราก็จะแกะ ปึ๊บอ่า นะครับอันนี้ตั้งเฉยๆครับไม่มีอะไร นะครับตั้งอ่านะครับนี่เลย ส่วนอันนี้จะเป็นนี่ปลาทองนี่ปลาปลาทองนะครับตัวนี้ก็ไม่รู้เป็นแพลตฟอร์มอะไรอันนี้เล่นเซิร์ฟอยู่นะครับบินเซิร์ฟนี่เล่นบาสนะครับเล่นบาสนะครับเห็นไหม มันจะเป็นลิงนะครับเราก็จะมีฐานตั้งนะครับ ปึ๊บ นี่เรียบร้อยนะครับ อยู่บนฐานก็ขยับนิดนึงประมาณนี้